ไครีนะครับเรียกได้ว่าเป็น deck ของ nation ชมพู deck แรกนะครับที่โผล่มาใน D-Standard ครับและในตอนนี้ครับหลังจากที่ร่างเกรด4มาโผล่ได้เกือบประมาณ 3 จะ 4 ปีได้แล้วครับในที่สุดนะครับไคริก็มีร่างใหม่สักทีนั่นเองครับอย่างเจ้า Ethicize Triangle Life ไครินะครับซึ่งเป็นร่างใหม่ครับที่ค่อนข้างอัปเกรดจากร่างเกรด4พอสมควรเลยนั่นเองนะครับทั้งเทคของมันนะครับที่ถ้ามันไก่ฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับไอตัวที่ลงมาจะ power ปัด 5,000 นะครับและไม่ใช่แค่นะครับยังสามารถยัด D2 คอ2ได้เหมือนกับร่างของเกรด4ด้วยนั่นเองครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีเทคเมื่อจบ turn ที่สามารถดีด rear guard ของเรากลับขึ้นมือ ถ้าเพิ่มมาก็คือดีดได้2ใบอีกนั่นเองนะครับและแถมนะครับถ้า vanguard ฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าก็สามารถที่จะทำให้มันตี3 drive ครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ใช่กันนะครับของ sup ในบล็อกนี้ของ e t i Size Kairi เองก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นน้อง Apparel นะครับที่สามารถที่จะเปิด top 7นะครับหยิบ mermaid อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Sentinel ขึ้นมือได้นะครับและก็รวมถึงกับตัวใหม่นะครับที่เป็นแค่หัว R นะครับแต่ก็มีเทคในการเติม soul แล้วก็ยังเป็นตัว boost หมื่นได้ด้วยครับถือว่าเก่งไม่เลวเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งเอาว่า deck เนี้ยผมไม่มีหรอกครับแต่ว่า deck เนี้ยผมยืมมาจากน้องบอสชาวร็อกโนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมผมที่แข่งในงานไดแวนกาไซนะครับและ deck นี้ครับก็ได้เสริมแกร่งนะครับจาก Ace Unit ของบล็อก SS01 และด้วยนั่นเองครับทำให้ deck เนี้ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างมากเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของเจ้า e t i Size Triangle Life Kairi เวอร์ชันของน้องบอสแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันเลยแล้วกันนะครับก็ได้แก่เจ้าไคริร่างใหม่ครับอควาเซตนามิออนและสุดท้ายก็คือ Ride Deck Crest นั่นเองนะครับ Ride Deck Crest จะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride ครับก็เอาการ์ดไปเนี้ยจากใน ride deck ไปแปะใน Crest Zone เริ่มหลังจะได้ชาร์จ3 จี้ครับโดยเรามีจี้สูงสุดที่แค่10 หน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้ครับและทุกๆ ride phase จะชาร์จ3 Energy และมี text act once per turn จ่าย7จั่ว1ครับมิออนครับถ้าเกิดสมมุติว่าโดน ride ทับถ้าเริ่มหลังได้จั่ว1ครับส่วนเซตหน้าครับถ้าเกิดโดน top Idol Aqua ride ทับ soul blast 1เปิด top deck ของเรา7ใบครับจากนั้นเลือก unit เกรด2หรือสูงกว่า1ใบครับขึ้นมือครับจากนั้นสับกองครับส่วนอควาครับถ้าเกิดโดนเกรด3เผ่า mermaid ride ทับครับทำการเปิด top deck 5ใบครับแล้วเลือก unit เกรด2หรือสูงกว่า 1 ใบครับเอาขึ้นมือแล้วก็สับกองครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับก็คือไคริร่างใหม่อย่าง e t i Size Triangle Life ไคริครับมี text ก็คือ con vanguard ครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ rear guard ทุกใบนะครับที่ลงมาใน turn นี้จะได้รับ power ปัด 5,000 ครับและมี text auto vanguard ไม่หนีโจมตีครับเลือก rear guard ของเราสูงสุด 2 ใบครับเอาการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือครับและเราสามารถ CB1 เพิ่มเติมครับเพื่อที่จะ call การ์ด2ใบจากบนมือเราลงช่อง rear guard ได้แต่ถ้า vanguard อีกฝ่ายครับเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ unit นี้จะได้รับ drive บวก1จนจบ battle นั่นเองนะครับและมี text auto vanguard ครับเมื่อจบ turn ครับเราเลือก rear guard ของเราสูงสุด1ใบครับดีดกลับขึ้นมือครับและถ้า persona ride ใน turn นี้ครับให้ดีดกลับ2ใบแทนที่จะเป็น1ใบครับแน่นอนว่าตัวเริ่มอ่ะ deck เนี้ยเอาจริงๆตัวเริ่มเป็นอะไรก็ได้ครับแต่ว่ามันมีเหตุผลอยู่ครับที่เล่นเป็น Ethicize Mion นะครับซึ่งเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับส่วนเหตุผลที่เล่นเป็นเซน่าอควานะครับเพราะว่ามันสามารถหาของทำเกมไม่ว่าจะเป็นตัวทำ wave ต่างๆของไคริได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ ไคริอะเห็นน้องมีขาแบบนี้แต่น้องคือเผ่า mermaid นั่นเองนะครับก็คือจะสามารถกด skill ของอควาในการหาของได้ อย่างเช่นพวกตัวทำ wave เป็นต้นนั่นเองนะครับแน่นอนว่า ride line นี้ผมว่า work ที่สุดแล้วนั่นเองครับก็เป็น ride line นี้นั่นแหละครับต่อมาครับ main deck ครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็เกรด 3 ของเราก็คือไคริเกรด 3 อย่าง S Design Triangle Life ไครินั่นเองนะครับเทคอย่างที่ผมได้บอกไปครับ con vanguard ครับถ้า vanguard ของอีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าครับ unit ของเรานะครับที่ลงช่อง rear guard ใน turn นี้จะได้ power ปัด 5,000 ครับแล้วก็ auto vanguard ครับเมื่อหนีโจมตีครับเลือก rear guard ของเราสูงสุด 2 ใบดีดกลับขึ้นมือครับและสามารถ CB1 ครับและเลือกการ์ดสูงสุด 2 ใบจากบนมือเราครับ call ลงช่อง rear guard ได้ครับและถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า unit นี้จะได้รับ drive +1จนจบ battle นั่นเองนะครับและมี text auto vanguard เมื่อจบ turn ครับเราสามารถเลือก rear guard ของเราสูงสุด 1 ใบครับดีดกลับขึ้นมือครับแต่ถ้า Persona ride ใน turn นี้ก็คือจะสามารถดีดกลับ 2 ใบแทนที่จะเป็น 1 ใบได้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าไคริร่างนี้ก็คือร่างอัปเกรดของเกรด 4 นั่นเองนะครับที่ไม่จำเป็นต้องมีไคริใน soul เหมือนเมื่อก่อนแล้วนั่นเองนะครับสามารถตี3 drive ได้เหมือนเกรด4นะครับและสามารถยก2 call 2ได้เหมือนกับตัวเกรด4ไปเป็นนะครับและเทคที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสามารถดีด rear guard ของเรากลับขึ้นมือได้ด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นไคริร่างเกรด4เวอร์ชันของเกรด3นั่นแหละครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับผมต่อมาที่เกรด2ครับก็ขอเริ่มที่ใบที่ To the Moon ในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับก็คือตัวทำ wave ของไคริอย่างเจ้าเพเนโลปนั่นเองนะครับการ์ดนี้มี text ก็คือ con rear guard ครับใน turn ของเราครับถ้า vanguard ของเราเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่าไคริอยู่ในชื่อการ์ด unit นี้จะได้รับ power ปัด 5,000 ครับแล้วมี text auto rear guard once per turn ครับเมื่อ rear guard แถวหน้าของเราถูกดีดกลับขึ้นมือจากความสามารถของ vanguard ของเราที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่าไคริอยู่ในชื่อการ์ดครับ soul blast 1ครับ stand rear guard ที่อยู่คอลัมน์เดียวกับ unit นี้ทั้งหมดครับและจากนั้นครับถ้า vanguard ของเราครับเป็นเกรด4นะครับหรือสูงกว่าครับ unit แถวหน้าของเราจะได้รับ power ปัด 5,000 นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้เทคปัดแถวหน้า 5,000 อ่ะด้วยความที่ไคริของเราครับเป็นเกรด3นะครับก็คือมันใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเทคที่เราจะเอามาใช้นะครับก็คือการที่มัน soul blast ลุกทั้งคอลัมน์นี่แหละครับมันก็จะกลายเป็นตัวทำ wave ไกลๆที่มีตัว boost อยู่ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยครับและด้วยความที่ว่าเทคของมันครับขอแค่มี van เป็นไครินะครับที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่ามันก็จะกลายเป็นตัวตี15 boost 15ได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นตัว boost 15ได้ไงวะพี่ซึ่งเดี๋ยวรอชมต่อไปนั่นเองนะครับเกรด2ใบต่อมาครับก็ขอเริ่มที่ใบนี้เลยครับกับน้องแอปเพโรนะครับเทคของน้องครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับเลือกเกรด3เผ่า mermaid ที่อยู่ใน ride deck ของเรา1ใบครับโชว์ให้อีกฝ่ายดูครับถ้าเราโชว์ให้อีกฝ่ายดูหรือเรามี vanguard เป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่ติดเป็นเผ่า mermaid ครับ CB1 เปิด top deck 7ใบครับจากนั้นเลือกเผ่า mermaid ที่เป็น normal unit จากใน deck เรา1ใบครับที่ไม่ใช่ Sentinel หรือการ์ดที่มีชื่อว่า Prism Pearl and Twinkle Powder นะครับจากในนั้นครับโชว์ให้อีกฝ่ายดูครับแล้วก็เอาขึ้นมือจากนั้นสับกองครับถ้าเราไม่ได้เอาการ์ดขึ้นมือจากความสามารถนี้ครับก็หงาย dam 1นั่นเองครับแล้วมี text auto rear guard once per turn ครับถ้า rear guard แถวหน้าใบอื่นของเราครับถูกดีดกลับขึ้นมือจากความสามารถของ vanguard ของเราที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่าไคริอยู่ในชื่อการ์ดครับสามารถจ่าย Energy Blast 4 และ stand rear guard ของเราทุกใบที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกับ unit นี้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าเทคล่านะครับในการลุกนะครับก็จะคล้ายๆกับเพนเนโลของเราครับแต่แค่ไอตัวนี้มันใช้ G นั่นเองนะครับแต่ว่า หลักๆ เราก็ไม่อยากจะ burn จี้เท่าไหร่ครับ หลักๆก็จะใช้ skill ของเพเนโลปมากกว่าครับ แต่ว่าเทคที่เก่งของมันจริงๆครับ ก็คือ text ในการเปิด top 7 หยิบ mermaid อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ PG ขึ้นมือนั่นเองครับ ซึ่งมันสามารถหยิบเจ้าตัวทำ wave อย่างเพเนโลปได้ หรือหยิบไซเคิลเพอร์ชิลได้ แล้วก็หยิบการ์ดจิปาถะใบอื่นนั่นเองนะครับ รวมถึง Persona ด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าเก่งมากๆเลยครับ แล้วไม่ใช่นั้นครับไอออเดอร์ที่มันหยิบได้ด้วยเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกเทคหลังจากนี้นะครับ ก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองครับ เรียกว่าเป็นการ์ด search ตัวทำเกมของเรานั่นเองครับสำหรับน้องแอปเปิลนั่นเองนะครับ ถึงแม้ไอ text ลุกจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรครับ แต่ว่า text search ของมันโคตรจ้าบนะครับ ก็ติดไป 3 ใบนั่นเองนะครับเกรด2ใบต่อมาครับก็นี่เลยครับสามัญของเราอย่าง Cycle Persona Shield นั่นเองนะครับการ์ดใบนี้มีเทคก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือเป็นค่า cost ในการ ride จากใน ride deck หรือลงช่อง rear guard จากบนมือนะครับทำการโชว์การ์ดใน ride deck ของเราที่มีไอคอน Persona ride 1ใบหรือถ้า vanguard เรามีความสามารถ Persona ride ครับสามารถ soul blast 1ครับและหยิบการ์ด Persona Shield Ticket 1ใบขึ้นมือได้ครับและมี text auto rear guard ครับเมื่อนี้โจมตีใส่ unit เกรด3หรือสูงกว่าครับจนจบ battle นี้ unit ได้รับ power ปัด 5,000 นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าการ์ดใบนี้ถ้าเกิดโดนทิ้งในการทิ้ง ride นะครับก็สามารถ soul blast หยิบ Persona Shield Ticket ของเราขึ้นมือได้เลยนั่นเองครับหรือลง rear จากมือนะครับก็หยิบ Persona Shield Ticket ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเอามาเล่นกับ deck นี้ได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้ตีเสร็จใช่ไหมครับใช้เทคไคริดีดแล้วก็ call กลับมาใหม่ก็สามารถ soul blast หยิบ Per Shield ได้อีกนั่นเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งไหนๆก็ไหนๆครับเราก็มาพูดถึงการ์ดอย่าง Persona Shield Ticket กันต่อเลยแล้วกันนะครับการ์ดใบนี้เป็น Blitz Order ครับมีเทคก็คือเมื่อร่ายการ์ดใบนี้ครับเลือก unit ของเราที่ถูกโจมตี1ใบครับจนจบ Battle Unit นั้นจะได้รับ Power บวก 10,000 ครับและจากนั้นนะครับจนจบ turn นี้ครับเราก็จะสามารถร่าย Blitz Order ได้เป็น 2 ครั้งนั่นเองครับก็คือโควต้าใบนี้ใบแรกแล้วก็อีก1ใบอีก 1 ครั้งนั่นเองนะครับแล้วถ้าอีกฝ่ายนะครับมี crest ใบอื่นนอกเหนือจาก Energy Generator ครับ unit ตัวนั้นก็จะได้รับ Power บวกเพิ่มอีก 5,000 ครับพูดง่ายก็คือถ้าเกิดเจอกับ deck ที่มี crest 2 crest ครับก็จะกลายเป็น shield 15,000แทน shield 10,000นั่นแหละครับแล้วมี text คอนบนมือครับใน turn ของเราครับการ์ดใบนี้จะไม่สามารถถูกทิ้งเป็นค่า cost ในการ ride จากใน ride deck ได้ครับหรือถูกเลือกเป็นการทิ้ง cost นะครับหรือถูกทิ้งจากความสามารถการนั่นเองนะครับพูดง่ายครับก็คือเราไม่สามารถเนี้ยเอาเหลี่ยมทิ้ง ride ได้หรือแบบเอาไปทิ้งอย่างนู้นอย่างนี้ได้นั่นเองนะครับผมเป็นการ์ดขารับของเรานั่นแหละครับสำหรับ Persona Shield Ticket นะครับเกรด2ไปต่อมาครับก็น่าจะเป็นสามัญของชมพูแล้วก็ว่าได้ครับกับน้องฟรานเซตนะครับติดไป 4 ใบครับเทคบนนะครับไม่ได้ใช้ครับใช้แต่เทคล่างครับก็คือ auto rear guard ครับเมื่อนี้โจมตีครับเราสามารถเลือก unit ของเรานะครับกี่ใบก็ได้ครับถ้าเรามี 3 ใบหรือมากกว่าที่ชื่อต่างกันครับจนจบ turn ครับ unit นี้จะได้รับ power บวก 5,000 ครับและถ้าเกิดเรามี 4 ใบหรือมากกว่าที่ชื่อต่างกันครับเมื่อจบ battle ที่ตีนะครับเราสามารถดีด rear guard ของเรา 1 ใบนะครับขึ้นมือได้นั่นเองนะครับการ์ดใบนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใบที่เก่งมากครับถ้าเกิดสมมติต้นเกมเรามี unit 3ใบที่ชื่อต่างกันครับเราก็สามารถทำให้มันเป็นตัวตี 15 แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามี 4 ใบชื่อต่างครับก็สามารถที่จะดีด rear guard ของเรา 1 ใบกลับขึ้นมือได้นะครับที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าฟรานเซตครับติดไป 4 ใบนะครับเกรด2ใบต่อมาครับก็คือนี่เลยครับไซเคิลจี้ของเราครับติดไป 4 ใบนั่นเองนะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกปาจากมือลงช่อง guardian นะครับหรือถูกทิ้งจากมือเป็นค่า cost ในการ ride จากใน ride deck ครับ CB1 หรือ Energy Bar 3 เพื่อจั่วการ์ด1ใบครับและมี text auto ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้าเรา Persona ride ใน turn นี้ครับ CB1 หรือ Energy Blast 3 นะครับ จากนั้นเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจะได้รับ power ปัด 5,000 ครับ และถ้าเกิดการ์ดใบนั้นที่เราเลือกครับเป็น rear guard ครับ เมื่อจบ turn ครับให้ดีด rear guard ใบนั้นกลับขึ้นมือนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าก็เป็น cycle ทิ้ง life นะครับ ทิ้ง life ได้จั่วนะครับปาการ์ดจากมือก็คือจ่าย 3G ได้จั่วเหมือนกันนั่นเองครับ เอามาใช้ในแง่ของขารับนะครับกับทิ้ง life นั่นแหละครับ ส่วนเอเทคเมื่อลงนะครับก็สามารถปัดพลังให้กับ rear guard ของเรา1ใบอีก 5,000 ได้ และจบ turn เอา rear guard ใบนั้นกลับขึ้นมือก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งใบครับที่มาช่วยในแง่ของขารับนะครับแล้วก็เพิ่มมือให้เราได้ดีเหมือนกันครับกับ cycle G นั่นเองนะครับต่อมาครับน่าจะเป็นเกรด2ไปสุดท้ายใน deck นี้แล้วนั่นเองนะครับก็คือ Ace Unit ชมพูของเรานั่นเองนะครับโดย Ace Unit นะครับเป็นประเภทของ unit ที่สามารถใส่ได้เพียงแค่ 1 ใบใน deck นี้นั่นเองครับแล้วก็จะมี Unique Skill นะครับที่สามารถใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ fight เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่ง Unique Skill ของ unit นี้ก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นอกเหนือจากช่วง Battle Phase ครับ unit นี้จะได้รับ power บวก 5,000 จนจบ turn ครับและสามารถจ่ายค่า cost Energy Blast 3ครับเพื่อจั่วการ์ด1ใบครับและเลือก rear guard ของเรา1ใบครับ rear guard ใบนั้นจะได้รับ text auto rear guard ครับเมื่อจบ turn ของเราครับเราสามารถที่จะดีด rear guard ใบนั้นกลับขึ้นมือได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เทค2ครับ auto rear guard ครับไม่หนีโจมตีครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับจนจบ battle อยู่นี้ power ปัด 5,000 ครับและถ้าสมมุติว่ามี rear guard 2ใบหรือมากกว่าลงมาใน turn นี้ครับจะได้รับ power ปัดอีก 5,000 นั่นเองนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปว่าจิรัวแหละครับ Ace Unit ทุกตัวครับแม่งตีแรงมากๆครับคือเริ่มหลังอ่ะไอตัวนี้ก็จะเป็นตัว start 25,000แบบง่ายๆนะครับเพิ่มมาก็ 35,000ครับถือว่าโคตรบ้านะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับไอเทคล่างของมันนะครับค่อนข้างที่จะกดง่ายมากๆครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเห็น rear guard 2ใบลงมาใน turn นี้ก็คือจะปัด 5,000 ได้แล้วนะครับซึ่งไคริมันสามารถทำได้ง่ายๆอยู่แล้วครับก็เท่ากับว่าสมมุติว่าเรากด Unique Skill ไปแล้วใช่ไหมครับไอเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวตี 20,000 อยู่ดีนั่นแหละครับถือว่าไม่แย่เลยครับสำหรับ Ace Unit ชมพูนะครับก็ติดไว้1ใบครับเพราะว่าเล่นกับไคริและ work มากๆและแถมมันยังติด Mermaid ด้วยนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ไปเกรด 2 มาซะนานนะครับก็มาเริ่มที่เกรด 1 กันเลยแล้วกันนะครับก็คือเจ้านี่เลยครับกับ Cooling Heart ยุยกะของสามัญของชมพูสุดจ้าบนั่นเองนะครับ auto rear guard once per turn ครับถ้ามี unit นะครับลงมาในแถวเดียวกับ unit นี้ครับถ้ามันการ์ดอีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าครับจนจบ turn unit นี้ power ปัด 5,000 นั่นเองนะครับแล้วก็มี text auto rear guard ครับเมื่อจบ battle ที่อยู่นี้ boost ให้กับ rear guard ของเราครับ soul blast 1ดีด rear guard ที่อยู่ข้างหน้ามันขึ้นมือนั่นเองนะครับผมต้นเกมครับเอามา boost soul blast ดีดข้างหน้ามันกลับขึ้นมือได้ หรือถ้าสมมุติว่าตอนเราเริ่มหลังนะครับก็มีตัว call ลงมาข้างหน้ามันก็สามารถที่ปัดตัวนี้เป็นตัว boost 13 ได้เลยนะครับถือว่าโคตรบ้านะครับก็ติดไปเลยครับ3ใบกับน้องยุ้ยของเรานั่นเองครับหรือยุ้ยกะนั่นเองนะครับเกรดหนึ่งใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือ sup ใหม่ของไครีครับติดไป 3 ใบครับน้องมีเทคก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้าเรามี vanguard นะครับเป็นไครีที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับเลือกการ์ดจาก drop zone ของเรา1ใบที่มีคำว่า S size อยู่ในชื่อการ์ดครับเอามันเข้า soul นั่นเองนะครับหรือมี text call rear guard ครับใน turn ของเราครับถ้าเรามี vanguard นะครับที่มีคำว่า S size อยู่ในชื่อการ์ดครับ unit นี้ power ปัดอีก 2,000 นั่นเองนะครับซึ่งนะว่าเหตุผลที่น้องบอสเขาติดเป็นใบนี้นะครับเพราะว่าใบนี้มันสามารถเติม soul ได้แบบง่ายๆครับเอาจริงๆมันยัด S size อะไรก็ได้นะครับจะยัดเป็น trigger S size ก็ได้หรือยัดเป็นตัวเริ่ม S size ก็ได้ หรือแม้กระทั่งไคริเองนะครับก็กลายเป็นเนี่ยอย่างนั้นคือมันเติม soul ได้1ใบเพื่อให้เพเนโลกได้กด text นะครับหรือแม้กระทั่ง text ของ set order ที่เราจะพูดต่อจากนี้นั่นเองครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับมันสามารถที่จะเป็นตัว boost หมื่นได้ครับขอแค่ van เราติด S size นั่นเองครับถือว่าเป็นการ์ดอีกใบที่เก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับและแถมถ้ามันดีจากไคริและลงมาใหม่นะครับก็คือสามารถเติม soul ได้อีกครับเท่ากับว่า turn หนึ่งมันสามารถเติม soul ได้ถึง2ใบเลยนะครับถือว่าโคตรบ้านะครับก็ติดไปเลยครับ3ใบกับตัวเติม soul ที่ง่ายขนาดนี้นั่นเองนะครับแถมเป็นตัว boost หมื่นด้วยนะครับเกรดหนึ่งใบต่อมาครับก็ไซเคิลนะครับอย่างน้องโอปาริสนั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard หรือ Guardian Circle ครับเลือกการ์ดจากใน ride deck ของเรา 2 ใบจาก soul หรือ drop นะครับกลับเข้า ride deck ในสภาพหงายครับจากนั้นจะเกิดเทคตามช่องที่มันลงครับถ้ามันลงช่อง rear guard ครับเลือกการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ vanguard ของเรา1ใบจาก soul หรือ drop ครับเอาขึ้นมือครับถ้ามันลงช่อง Guardian ก็จะกลายเป็น shield บวกเพิ่มอีก 15,000เป็น shield 20,000 นั่นแหละครับแน่นอนว่าความเก่งของการ์ดใบนี้ครับก็คือมันสามารถที่จะวนเพอจาก soul หรือ drop ของเราได้ถือว่าโคตรบ้ามากๆครับแล้วก็ text ในช่อง Guardian เองก็ถือว่าไม่แย่ครับก็คือมันจะเป็น shield 20,000 นั่นแหละครับถ้าขึ้นมือนะครับลง rear ก็หยิบเพอได้ ถ้าช่อง Guardian ก็จะกลายเป็น shield 20,000ครับถือว่าไม่แย่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับต่อมาครับเกรดหนึ่งของเราก็คือน้องเอลลี่นะครับติดไป 3 ใบนั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian ครับเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับแต่ถ้าเรามีมือ 2 ใบหรือมากกว่า เราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับก็สมมุติว่าเรามีมือเหลืออยู่แค่ 2 ใบก็คือ PG ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้ครับแล้วปา PG ใบนี้ไปกะเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือไปค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุผลที่ติดเป็น PG นะครับเพราะว่า PG นี้น้องบอสชอบเป็นการส่วนตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ติด Mermaid ด้วยจะได้เข้ากับธีมนั่นเองนะครับก็สุดท้ายครับก็คือ Elementaria Sanctitude Double Crest นั่นเองนะครับถ้าอีกฝ่ายนะครับมี Crest ใบอื่นนอกเหนือจาก Energy Generator ครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับเมื่อได้ Blitz Order ใบนี้ครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับและเลือก unit ของเรา1ใบจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับก็เป็น PG ในค่าของ Blitz Order มากันพวกกัดจากมือขอ2ใบห้าม Sentinel ห้ามเกตนั่นเกตนี่กานั่นเองนะครับจริงอยู่ครับที่หลายๆคลิปผมมักจะบอกว่าไอ้ Sanctude Triple Drive มันค่อนข้างดีกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าแน่นอนว่าใน patch เนี้ยในช่วง WGP กับช่วงไดแวนกาไซที่ผมกับน้องบอสไปแข่งนะครับผมเองก็มีโอกาสเจอเจ้าพวก deck อย่างเบอร์รี่กับเลิฟอยู่บ้างนั่นเองครับ deck สไตล์แทบไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นั่นเองครับซึ่งแล้วว่าก็ติดเป็น Sanctude Double Crest มากันเจอพวก Love and Berry นั่นแหละครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างกันได้ดีเลยครับถ้าเกิดเจอ Love and Berry ก็คือปาแบบไม่เสียมือเลยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับออเดอร์ใบอื่นที่ใส่ใน deck นี้ครับก็ขอเริ่มที่ใบนี้เลยนั่นเองนะครับ Prism Pearl and Twinkle Powder นั่นเองนะครับการ์ดใบนี้ครับมีเทคก็คือคอนใน Order Zone ครับ unit Mermaid ที่อยู่แถวหลังเราทุกใบจะสามารถ boost ได้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเกรด 2 เกรด 3 ครับ Mermaid เราทุกใบจะ boost ได้นั่นเองนะครับแล้วก็มี text Act Order Zone once per turn ครับ soul blast 1ครับและเลือก unit เผ่า Mermaid ของเรา1ใบครับ unit นั้นจะได้รับ power ปัด 5,000 นั่นเองนะครับเรียกว่าความเก่งของการ์ดใบนี้ครับก็คือสามารถทำให้เกรด 2 ของเรา boost ได้แล้วนั่นเองครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่า deck นี้เป็น deck ที่ base เกรด 2 เยอะมากๆครับและนอกเหนือจากนั้นครับตัวทำ wave อย่างเพเนโลครับไอเทคบนของมันครับมันจะกลายเป็นตัวตี 15 boost 15 อยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือชี้ให้เจ้าเพเนโลครับเป็นตัว boost 15 ได้เลยครับถือว่าโคตรบ้ามากๆนั่นเองนะครับแล้วก็ text act ใน Order Zone เองก็แจ่มไม่แพ้กันครับก็คือสามารถที่จะปัด Mermaid ของเรา1ใบ power ปัด 5,000 ไอ้คำว่าปัด 5,000 นี่ก็คือมันช่วยทำให้ unit เราตีแรงขึ้น แล้วก็ปัดเส้นได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับก็ ติด set order นี้ไว้ 2 ใบครับ เพราะมันสามารถ search ได้จากเทคของน้องแอปเ r ลอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมออเดอร์อีกหนึ่งใบที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือเลกลิสอย่างดาบนะครับติดไปแค่ใบเดียวครับเพราะว่าเลกลิสใส่ได้แค่ 1 ใบนะครับโดยการ์ดใบนี้มีเทคก็คือเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับหลังจากได้การ์ดใบนี้ครับอย่างแรกคือจั่วการ์ด2ใบอย่างที่2ครับก็คือเอามันเข้า soul เพื่อ counter charge 1ใบนะครับก็คือหงาย dam 1นั่นแหละความเก่งของการ์ดใบนี้ครับก็คือเอามาเติม soul นะครับและหงาย dam ให้กับไครินะครับเพราะว่า deck เนี้ยมันไม่มีตัวหงาย dam นั่นเองนะครับหรือในเคสที่เรามือขาดนะครับเราก็สามารถได้การ์ดใบนี้เพื่อจั่ว2ได้ด้วยนั่นเองครับถือว่าเป็นเลกลิสที่เล่น work กับไคริมากๆเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของ trigger ครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับ over ก็คือ Eidos Pharaoh นั่นเองนะครับความสามารถเพิ่มเติมของการ์ดใบนี้ครับเมื่อ drive check เจอการ์ดใบนี้ครับเราสามารถเลือกการ์ดจากใน drop zone เรา1ใบขึ้นมือได้ครับและเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจาก critical บวก1นั่นเองครับก็เป็น critical ใบที่ 9 ของ deck เราครับต่อมาครับก็คือคริวานิล่า7ใบนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับคือคริผี3ใบแล้วก็คริเอสติไซ3ใบครับ front shield 20,000 4ใบครับคอน guardian ครับถ้าไม่ไก่ฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ shield ปัดเพิ่มอีก5,000เป็น shield 20,000ครับและสุดท้ายก็คือฮิลเอติไซนะครับติดไป3ใบครับแล้วก็ฮิลกันเวฟอีก1ใบนั่นเองนะครับโดยฮิลกันเวฟนี้มีเทคก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับถ้า unit ที่ตีมาครับมันตีเป็นครั้งที่ 2 หรือมากกว่านะครับจนจบ battle unit นี้ shield บวกเพิ่มอีก 15,000เป็น shield 25,000นั่นเองนะครับเห็นมันดีดกลับขึ้นมือมือเยอะๆไปนะแต่ส่วนใหญ่มันเป็น shield 5 บาทเหมือนกับคริสเรนนั่นแหละครับแต่ว่าเหตุผลที่ติดเป็นฮิลกันเวฟนะครับเพราะว่าน้องบอสอะเผื่อเจอกับเจ้า deck อย่างวาจิรัวนะครับบัฟซาก้าหรือแบงค์ไมนั่นแหละครับที่เป็น deck ที่เริ่มมี wave นั่นเองนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะตีโคตรแรงนั่นเองครับแน่นอนว่าก็ติดเผื่อไว้กันตายนั่นแหละครับส่วนเหตุผลที่ trigger นะครับติดเป็นเอติไซอย่างละ3ใบนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปครับก็คือไอตัว sup ใหม่ของไครีครับมันยัดเอติไซอะไรก็ได้แล้วครับพูดง่ายๆครับก็คือเป็น free slot นะครับเอาไว้ยัด soul ให้กับไครินั่นแหละครับนี่แหละครับก็คือ deck profile ของ เอติไซ Triangle Life ไครินะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาดู combo การเล่นแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟียงเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับว่ามาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าใครที่เห็นอย่างเงี้ยว่าเทคเริ่มหลังมันดูเก่งอลังการนะครับแต่แน่นอนว่าผมขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มก่อนละกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มก่อนเนี่ยแล้วเราเริ่มหลังนะครับแล้วก็ persona ride มามันค่อนข้างที่จะแรงกว่ามากเลยนั่นเองครับก็ขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มก่อนนั่นเองนะครับจุดกันหนึ่งใบครับอุ้ยในน้องแอปเ r ลมาครับอ่ะเราทิ้งไซเคิลเพอร์ชิลไปก่อนแล้วก็ ride ไปเซตหน้าครับ skill ของตัวไซเคิลเพอร์ชิลครับ soul blast หนึ่งครับอ่ะโชว์ไครีจากใน ride ได้ครับแล้วหยิบ Persona Shield Ticket 1 ใบขึ้นมือนั่นเองนะครับ จากนั้นจบ turn จากนั้นเราก็ damage check ไปครับ อุ้ยบอลนะครับ แล้วก็เจอกัน1ใบครับ เป็น front นะครับ เราชาร์จ3 Energy กันก่อนครับ จากนั้นครับเราทิ้งไซเคิลจี้ครับ แล้วก็ ride ครับ เป็น Top Idol Aqua ครับ แน่นอนว่า skill ของเซตหน้าทำงานครับ ถ้าเกิดโดน Top Idol Aqua ride ทับครับ soul blast 1ครับ เปิด top deck 7ใบครับ แล้วเราเลือก unit นะครับ เกรด2หรือสูงกว่า 1 ใบขึ้นมือครับ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 นะครับ ในเคสเนี้ยเป็นผมนะครับ ผมจะเลือกหยิบตัวทำ wave อย่างเพเนโลนั่นเองนะครับ จากนั้นสับกองครับ จากนั้นเทคไซเคิลจีครับจ่าย3 Energy จั่วการ์ด1ใบครับ เอาจริงๆนะครับในๆเราก็มีน้องแอปเ r ลนะครับ แล้วก็ call น้องแอปเ r ลลงมาเลยครับ แล้วก็ CB1 เปิด top deck 7ใบครับ ชุบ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 ฟุบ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  มือนี่ค่อนข้าง แย่นิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ อ่ะหยิบเป็นฟันเสร็จแล้วกันนะครับ จากนั้นสับกองครับ ไอตอนก่อนเปิด top 7เนี่ยต้องโชว์ Mermaid ใน ride deck ด้วยนั่นเองนะครับถ้าเราเล่นตอนเกรด2นะครับ ชับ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 แห่เลยก็ได้มาอ่ะเรา call ฟันเสร็จครับ call ยูกะลงมาครับ แล้วก็เริ่ม battle เลยก็ได้ครับอ่ะเรามีฟอนต์แล้วก็เอา van หดก่อนครับ10 van ครับอ่ะคีนะครับคี van พลังข้างนี้ครับชุบทีนี้แอปพเดลก็ตี 20,000 และทีนี้เจ้าฟรานเซตนี้ครับ skill ฟรานเซตครับเมื่อตีครับเลือก unit ในสนามเรากี่ใบก็ได้ครับถ้าเกิด unit ที่เลือกมี3ใบหรือมากกว่า power ปัด 5,000 ครับก็จะเป็นตี 23 จากนั้นมาจบ battle ที่ตีนะครับถ้าเรามี4ใบหรือมากกว่าที่ชื่อต่างกันครับดีด rear 1ใบของเรากลับขึ้นมือครับในเคสนี้เราอยากจะหา combo piece ต่อเพราะฉะนั้นเราจะเลือกหยิบแอปเปิลของเราขึ้นมือนั่นเองนะครับผมก็จบ turn นะครับ จากนั้นเราก็ damage check ไปครับเพื่อคีนะครับอ่ะเข้าอีกสัก dam แล้วกันอ่ะ heal นะครับฟื้นฟู1แต้มไปครับแล้วสมมติว่าอีกฝ่ายนะครับ รู้นะครับว่าเราจะเล่นอะไรครับก็ตัดข้างเราครับฟันเสร็จเราตายนั่นเองครับจากนั้น stand and draw ครับ อ่ะชาร์จ3 energy ด้วยครับเราทิ้งคลิไปก็ได้ครับอ่ะทิ้งคลิไปนะครับจากนั้นครับเราทำการ ride ครับเป็นเจ้าไคริร่างเกรด3นั่นเองนะครับจากนั้นครับ skill ของ Top Idol Aqua ทำงานครับถ้าโดน Mermaid เกรด3 ride ทับเปิด top deck 5ใบครับเลยเลือก unit เกรด2หรือสูงกว่า1ใบขึ้นมือครับจากนั้นสับกองครับถ้าเกิดเราคิดว่าสามารถปิดได้ตั้งแต่เพอแรกก็หยิบเป็นฟันเซ็ตก็ได้ครับจากนั้นสับกองครับ คอยเพลลงช่องนี้ครับ skill ครับ CB1 ครับรอบนี้เรามี van เป็น Mermaid แล้วก็คือไม่ต้องโชว์ใน ride deck ครับเปิด top deck 7ใบนะครับ1 2 3 4 5 6 7วู้โชคดีนะครับมันมีออเดอร์ใบนี้ครับหยิบออเดอร์ใบนี้ขึ้นมือเลยครับจากนั้นสับกองครับ เซตออเดอร์ใบนี้ครับ ทีนี้ Mermaid แถวหลังของเราทุกใบก็จะ boost ได้แล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นเรา call ฟันเสร็จ เรา call เพเนโลครับ skill เพเนโลครับ van เป็นไคลิก็คือจะ power ปัดอีก 5 บาทนั่นเองนะครับเรา call นี้มาก็ได้ครับมาเติม soul นะครับเอาเอติไซหนึ่งใบเข้า soul ครับในเคสนี้เรามีทั้งคลิทั้งมิออนนะครับเราเลือกเอามิออนแล้วกันอ่ะมิออนเข้า soul ไปนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดจะเน้นแรงครับก็คือเรา soul blast และปัด Mermaid เรา1ใบ5,000ได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะ soul blast ไว้ก่อน แล้วเลือกปัดเพเนโลอีก 5,000 นั่นเองครับทีนี้เพเนโลเราก็จะโคตรแรงนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็จะเริ่ม battle เลยครับข้างแอปเปิลตีก่อนครับข้างแอปเปิลจะตีอยู่แค่ 18 เบาเป็นตดไปหน่อยนะครับจากนั้นข้างฟันเซตตีครับแน่นอนว่า skill ของฟรานเซตครับชี้ unit กี่ใบก็ได้ครับถ้ามี3ใบชื่อต่าง power ปัดอีก 5,000 นั่นเองครับก็คือจะเป็น 20,000 30,000 35,000ครับโคตรแรงนะครับและแน่นอนว่าเทคฟันเซตเราจะยังไม่ใช้ตอนนี้ครับเดี๋ยวค่อยไปใช้ทีหลังนั่นเองนะครับไคริตีครับ skill ของไคริครับดีด rear 2ใบขึ้นมือครับจากนั้น CB1 ครับ call มาได้2ใบครับในเคสนี้เราจะ call เหมือนเดิมก็ได้อ่ะเล่น pattern เดิมเลยก็ได้ปึ๊บปึ๊บมาอย่างนี้นั่นเองนะครับเจ้าแถวหลังนะครับถ้าเกิด van เราเป็นเอติไซนะครับก็จะ power บวก2,000เป็นตัว boost หมื่นด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับเพเนโลครับ soul blast หนึ่ง ลุกคอลัมครับ ทีนี้แหละเราก็จะทำการ twin drive ครับ first check second check บอร์ดบอร์นะครับไม่เป็นไรซึมซ่วมไปนะครับอ่ะตี ออกอยู่ที่18ครับและอันนี้ตีฟันเซตครับ skill ฟันเซตจะ power ปัดอีก 5,000 นะครับในรอบนี้ถ้าตัวที่อยากจะดีดกลับขึ้นมือจริงๆผมว่าเราดีด ตัวกลับเข้า soul ไปก็ได้บึชนะครับจากนั้นครับเมื่อจบ turn นะครับของไคริเราจะดีด rear หนึ่งใบกลับขึ้นมือได้ครับ ซึ่งในเคสนี้เหรอ ผมว่าเราดีดฟันเสร็จกลับไปก็ได้ปึ๊ชไปนะครับ จบ turn ครับ แล้วก็ damage check ไปครับ เอื้อ โอ้โหแต่ละใบนะครับอ่ะสมมติแอปเปิลโรตุยนะครับ แล้วก็อาราปาพีจีเอลลี่นะครับ แล้วก็ทิ้ง ทิ้งอะไรดี ทิ้งคิไปก็ได้ครับ แล้วก็ อ่ะเราปาไซคันจี้นะครับ กับฟอนต์นะครับไซคันจี้จ่าย3จัวครับ push จัว โอ้ 8 unit นะครับ ไม่แย่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ damage check ไปครับ ฟึบเข้าเส้น 5 เป็น heal นะครับ โอ้โห ดวงป๊อกอยู่นะครับ อ่ะฟื้นฟู1แต้มครับ ฟื้นฟูอะไรก็ฟื้นฟูไปนะครับ จากนั้นก็ อ่ะ เราปาเพือชิวไปก็ได้ครับ โอเค แล้วก็เข้าอีกสัก dam แล้วกันนะครับ front นะครับโหซึมซ่วม จากนั้น stand and draw ชาร์จ3 energy ครับ persona ride ครับ จั่วการ์ด1ใบแถวหน้าปัดหมื่นครับ แน่นอนว่าก่อนอื่นเลยครับ อ่ะ เรา call เจ้าน้องแอปเพเรลก่อนนะครับ skill แอปเพเรลครับ CB1 ครับ เปิด top 7ครับ หาของก่อน 1 2 3 4 นะครับ 5 6 7 โอ้โห มาขนาดนี้ก็น่าอยู่แล้วครับ น้องเพเนโลของเราครับจากนั้นสับกองครับ แล้วแน่นอนว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันลงมาจากเทคนะครับ ก็ power ปัดอีก 5,000 ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็น้องยุ้ยของเราก็จะ power ปัดอีก 5,000 ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้ผมวางไว้ก่อนนะครับ กันงงนะครับ จากนั้น call น้องคนนี้มา skill ของน้องคนนี้ครับ เมื่อลงมาครับ เอาเอติไซของเรา1ใบเข้า soul ไปนะครับ แน่นอนว่าอันนี้ไปนะครับ มีอ่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมี soul 2ใบเล่นเหมือนเดิมเลยครับ ทีนี้ก็น้องคนนี้ก็จะ power ปัด 2,000 แล้วก็จะ power ปัด 5,000 ด้วยนั่นเองนะครับ ปึ๊บ ทีนี้เราเหลือ rear อีกหนึ่งใบ Ace Unit นั่นเองนะครับ skill ครับจ่าย3 Energy ครับ จั่ว1ครับ power มันจะปัดอีก 5,000 นะครับ แล้วก็รวมจากเทคของไคดีอีกก็จะปัดอีก 5,000 นะครับ แล้วก็จบ turn ชี้ unit 1ใบจะดีดกลับขึ้นมือได้นั่นเองนะครับน่าว่าผมเลือกชี้เป็นตัวแถวหลังช่องกลางแล้วกันนะครับ เอามาวน soul นะครับ เราเก็บเพนโลกตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับ หรือไม่เราจะ call เพนโลกตัวใหม่มาเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราครับสมมติว่าผมแบบรวยมากอ่ะ call เพนโลกตัวใหม่มาเลยก็ได้ครับ เพนโลกตัวเนี้ยจากเทคมันเองนะครับ ก็คือจะ power ปัดอีก 5,000 ครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าจากเทคของไคลิก็จะปัดอีก 5,000 ครับ แล้วก็ soul blast จากน้ำหอมอีกครับ มันก็จะปัดอีก 5,000 ครับ เป็นตัว boost 25,000ครับ โคตรบ้านะครับ ทีนี้นะครับ บอร์ดของเรามันบ้าทรงพลังขนาดนี้ก็เริ่ม battle เลยนั่นเองนะครับน่าว่าให้น้องแอปเปิลตีก่อนครับน่าว่าน้องแอปเปิลก็จะตีอยู่ที่ 25,000 30,000 38,000ครับ อันนี้ก็ยังเบาๆเบๆอยู่นะครับ แล้วก็เจ้า Ace Unit ของเรานะครับแน่นอนว่าอย่าลืมครับว่าเกรด2เรา boost ได้นะครับ ก็ boost ไปเลยครับ จากนั้น skill ของ Ace Unit ครับ เมื่อ unit ตีใส่ unit เกรด3หรือสูงกว่า power ปัดอีก 5 บาทนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น 40,000 50,000 60,000 ครับ โคตรบ้านะครับ จากนั้นไคริตีครับ skill ของไคริครับ ดีด rear guard ของเรา 2 ใบขึ้นมือครับดีด 2 ตัวนี้ก็ได้ จากนั้นครับ CB1 ครับ call มาได้ 2 ใบครับ ในเคสนี้เรา call เป็นแฟนเซตก็ได้กับแอปเ e ลก็ได้นะครับ เอามาปัดเส้นให้แรงไปเลยนะครับ แล้วก็เพเนโลครับ soul blast ลุกๆนะครับ แล้วแน่นอนว่าไคริก็จะได้บวก1ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็2ตัวเนี้ย ผมปัดใหม่ก่อนปุ๊บ แล้วก็ปัดอีก5,000ปุ๊บ โอเค ทีนี้ก็จะเริ่ม battle แล้วนั่นเองนะครับ triple drive first check second check คีนะครับ อ่ะเราให้คีข้าง Ace Unit แล้วกัน พลังให้ข้างนี้ครับ แล้วก็ third check over โอ้โหอันนี้เวอร์ไปนะครับอ่ะ ปุ๊บ move ไปนะครับ100 ล้านให้ข้างนี้ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็หยิบการ์ดจาก drop หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ ในเคสนี้เหรอเราหยิบน้อง PG เอลลี่ของเราขึ้นมือได้ครับมา แล้วก็แน่นอนครับบวกหนึ่งคีแล้วก็ให้ข้างนี้ไปเลยนั่นเองนะครับผมฟึบอ่ะ แปะอย่างนี้เป็นคีแล้วกันนะครับ ทีเนี้ยเราก็จะเริ่ม battle แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้แหละ ก็เอาข้างนี้ออกก่อนข้าง100 ล้าน2คีนะครับ แล้วแน่นอนว่ามันจะปัดอีก5,000ถ้าไม่นับผล100 ล้านมันก็จะออกอยู่ที่อ่ะ35,000 45,000 55,000ครับ และแน่นอนว่าผมดีดเป็นแอปเ r ลขึ้นมือแล้วกันนะครับ จากนั้นครับ เจ้านี่ตีครับ Ace Unit ของเรานะครับแล้วว่าเทคของ Ace Unit ครับมันก็ตีปั่น 5,000จนจบ battle ใช่ไหมที่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลบออกนะครับ แล้วก็ถ้าเธอเนี้ยดีด rear กลับ 2 ใบนะครับ ก็ปัดอีก 5,000 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น 65,000 2ขีดนั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าจบ turn skill ของไคลีครับ turn นี้เพิ่มมาครับ ก็ดีด rear 2ใบเรากลับขึ้นมือได้ครับ ก็แน่นอนว่าเราดีดเป็น เจ้าเพเนโลก็ได้กับฟันเซตนะครับเผื่อเอามาใช้ท่าวิชามารของไคลีต่อ แล้วก็เทคของ Ace Unit ครับดีดใบนี้กลับขึ้นมือนั่นเองนะครับแน่นอนว่า Ace Unit เราปล่อยค้างบอร์ดไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้มันก็ไม่มี shield อยู่แล้วด้วย ก็คือเก็บไว้ก็ลกมือนั่นเองครับ เอาเป็นตัวตีของเราค้างบอร์ดนั่นแหละครับ ก็โดยรวม deck เนี้ยถือว่าค่อนข้างเก่งและโคตรบ้ามากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับ deck อย่างไครินะครับ ถึงแม้ดีดกลับขึ้นมือก็คือ shield 5 บาทเต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าโดยรวมถือเป็นอีก deck ที่เก่งและก็สุดยอดมากๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ deck profile ของเจ้าไครินั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าการมาถึงของมันนะครับถือว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมากครับ เรียกได้ว่าอัปเกรดจากร่างเกรด4พอสมควรนะครับถึงแม้ข้อเสียของมันครับจะเสีย shield 15,000นะครับ8ใบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรนะครับรวมถึงกับเจ้าตัวจำไรเองนะครับก็คือมันจะไม่มี shield 15,000ในส่วนของขารับเพิ่มเติมนะครับแต่แน่นอนว่าในแง่ของการบุกการแห่และพวกนี้ถือว่ารุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนั่นเองครับถึงแม้จะแลกกับการที่ท้ายเกมนะครับบนมือนะครับจะมีแต่ shield 5 บาทเหมือนกับคริสเรนก็เลยครับแต่โดยรวมถือว่า deck เนี้ยในแง่ของการบุกหรืออะไรต่างๆครับถือว่าแรงกว่าคริสเรนค่อนข้างมากเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่าผมเองก็ต้องขอขอบคุณน้องบอลมากครับที่ให้ยืม deck ไครินะครับแล้วก็ list ของน้องเองก็ถือว่าเก่งไม่เลวเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่าสำหรับใครที่อยากจัดตามผมก็ทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย